ครับ อันนี้คือไม้ล็อกดึงขานะครับ ไว้สลับไว้สลับเอ่อดึงขาให้ผู้ก่อเหตุเสียหลักนะครับ หลักการทำงานนะครับสมมติว่าติดขานะครับ ก็แทกตรงในขาครับ มันจะล็อกแล้วก็ดึงครับ เหมือน ตัวนี้ใช้ควบคู่กับเอ่อไม้ง่ามแบบล็อกลำตัวนะครับ ถ้าเราใช้ไม้ง่ามล็อกลำตัวล็อกไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ดึงขา ดึงขาให้นั่งครับ ถ้ายังเอ่อจะต่อสู้นะครับก็ดึงให้แยกขาครับ ความยาวนะครับ ความยาวสองเมตรแปดสิบครับ การแยกประกอบเหมือนกันครับ แยกประกอบยาวเมตรสี่ห้าครับ เอาไว้ท้ายรถกระบะสองจุดได้นะครับ น้ำหนักอยู่ราวสองกิโลนะครับ น้ำหนักเบานะตัวนี้ครับ มันก็ประมาณนี้ครับดึงให้ลงก็ผมอยากให้ทุกสภมาใช้สองตัวนี้ครับ ก็มีไม้ง่ามแบบล็อกลำตัว แล้วก็ไม้ดึงขานะครับ ไม้ล็อกดึงขานะครับ ตัวนี้เป็นเกณฑ์ล่าสุดนะครับ ที่ปรับปรุงมาเรื่อยนะครับ